รีวิวโรงแรมใน Kawaguchiko นะคะโรงแรม
โรง
Toyoko Inn Fuji Kawaguchiko Ohachi โอ้โห ชื่อยาวมากแม่ถามว่านอนที่นี่เห็นวิวลุงฟูจิไหมเห็นนะคะ
ถ้าถาม
แต่ว่าต้องใช้ดวงโรงแรมเขาค่อนข้างใหญ่เลยนะคะ
โรง
เราพักที่นี่หนึ่งคืนนะคะ ประมาณ สองพันแปดร้อย บาท มีอาหารเช้าแล้วก็มีที่จอดรถฟรีสำหรับคนที่ขับรถมาเองเนาะโซนนี้เป็นห้องอาหารสำหรับตึก
โซน
A นะคะ เขาจะแยกตึกเป็นตึก A กับตึก B ส่วนอันนี้เป็น amenity ต่างๆ ที่เราสามารถหยิบได้ก่อนที่จะขึ้นห้องนะคะ เพราะว่าขึ้นห้องไปไม่มีนะจ๊ะครบอยู่แม่มาแต่ตัวได้เลยระบบการเช็คอินมีพนักงานช่วยเช็คนะคะ
ก็ ระบบ
ก็คือยื่นพาสปอร์ตอย่างเดียวเลยจ้ะเขาเช็คให้ข้อเสียก็คือไม่สามารถเลือกห้องแล้วก็ขอซื้อห้องที่มีวิวฟูจิได้นะคะ
ข้อ
เพราะฉะนั้นก็ดวงล้วนๆเลยจ้าดูห้องกันดีกว่าค่ะสำหรับโรงแรมในญี่ปุ่นเนี่ยห้องนี้ถือว่าค่อนข้างกว้างเลยนะไฟก็สว่างมีทีวีแล้วก็อุปกรณ์อำนวยความสะดวกค่อนข้างครบเลยค่ะมีพื้นที่เก็บกระเป๋าใต้เตียงนะคะ
มา ไฟ มี
มุมโต๊ะเครื่องแป้งมีไดร์เป่าผมมีกระจกพร้อมเตียงนุ่มมากนอนหลับสบายสุดๆ มีไม้แขวนเสื้อแล้วก็น้ำยาดับกลิ่นให้พร้อมนะจ๊ะมินิบาร์ก็มาตู้เซฟก็มีจ้าชุดนอนก็มีให้เพราะฉะนั้นมาแต่ตัวได้เลยรองเท้าก็มีให้เปลี่ยนค่ะห้องน้ำก็เป็นขนาดมาตรฐานทั่วไปนะคะ
มี ห้อง
เป็นแบบมีอ่างเลยจ้ามีผ้าเช็ดตัวให้พร้อมตลกร้ายก็คือเราได้ตึก
ตลก
B ที่เป็นตึกที่เห็นวิวฟูจิแล้วนะคะ ในหัวก็คือต้องเป็นภาพแบบนี้แต่มาห้าห้องค่ะได้อยู่ชั้นล่างหมดเลยนะคะวิวต้นสนเต็มๆไม่เป็นไรค่ะอีกวันหนึ่งมาฝนตกยังไงก็ไม่เห็นวิวฟูจิอยู่ดีนี่เขามีรถบัสไปทะเลสาบด้วยนะคะเหมือนจะออกทุก
จอง ไม่เป็น ที่นี่
ยี่สิบ นาทียังไงลองเช็คดูนะไปละบาย
ไป